โอ้โหไทยกับอินโดนีเซียนี่ดาวรุ่งทำผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่องจุกๆไปเลยทำเอากองเชียร์ในสนาม ร้องโฮร้องเฮเลยนะทุกคนในช่วงต้นเซตไปจนถึงเกือบจะท้ายเซตนะคะเซตเตอร์ก็ยังเป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์นะแล้วก็ใช้ผู้เล่นตัวหลักแต่ก็มีสาวใบเตยนะที่มากุบแก้วลงมาเป็นตัวจริงตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยนะคะสาวใบเตยทำผลงานดีเป็นคนที่ตีบอลแม่นแม่นมากขึ้นเรื่อยๆอีกนะทุกคนแต่คะแนนระหว่างไทยกับอินโดนี่ คะแนนมันเท่ากันไปจนถึงท้ายเซตอินโดนำด้วยนะทุกคนอินโดนำไทยแบบยี่สิบต่อสิบเก้าทางโค้ชด่วนก็ไม่รีรอเลยนะคะก็คือเปลี่ยนทั้งมือเซตเอาพรพรรณออกแล้วเอายูฟ่าโดนพรสินโพเข้าไปเลยยูฟ่าก็ยังทำผลงานได้ดีทุกคนเซตจ่ายได้หลากหลายแถมเซตมือเดียวเล่นจังหวะสองได้อีกแต่อินโดก็เหนียวจริงๆอ่ะทุกคนคือหืมน่ากลัวสาวอินโดช่วงทัวร์นาเมนต์ปีนี้นะพอช่วงที่คะแนนมันค่อนข้างที่จะใกล้กันในช่วงท้ายเซตนะคือเราตามเขาด้วยซ้ำอ่ะทุกคนสิบเก้าต่อยี่สิบทางโค้ชด่วนก็เปลี่ยนผู้เล่นเลยนะเอาอัจฉราพรคงยศลงมาควบคุมเกมเลยทุกคนจะเห็นว่าสาวเพียวอัจฉราพรจะเป็นตัวที่ควบคุมเกมของทีมชาติไทยนะในหลายๆแมตช์ที่มันเกิดความแบบว่าเออเหมือนจะเราจะตามเขาอยู่ทางโค้ชด่วนก็จะใช้เพียวลงมาเลยรวมไปถึงก็เปลี่ยนหัวเสานะคะเอาใบเตยนะที่มากุบแก้วออกเอาสุทัศตาเชื้อบูหลิมเข้ามาเพราะว่าสุทัศตาก็ได้ทั้งเกมรับด้วยหัวเสาด้วยอ่ะแล้วก็สลับตามใจชอบตามโค้ชด่วนเลยนะคะก็เอายูฟ่าลงมาแป๊บเดียวในช่วงท้ายเซตและก็เปลี่ยนสาวพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงมาอีกนะคะเพราะว่าอืมประสบการณ์ของพรพรรณความเก่าที่เคยไปอยู่อินโดมาก่อนก็น่าจะทำให้สาวไทยชนะในเซตแรกได้นะอ่ะรอดูค่ะนี่แอดก็ดูไปด้วยแล้วก็พาทุกคนดูไปด้วยนะคะแนนมันก็เท่ากันจริงๆทุกคนยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดเหมือนยิ่งดูแล้วยิ่งนั่งไม่ติดนะคะคือคันหัวเลยทุกคนคือแบบโอ้โหคะแนนมัน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอู้สาวอินโดไม่ยอมเลยจริงๆนะคะอย่างว่าสาวไทยก็ลองระบบทีมหลายๆคนด้วยนะเกมก็อาจจะคลุกคลิกนิดนึงและสาวไทยก็เป็นฝ่ายขึ้น set point ก่อนอู้ต้องบอกว่าสาวบีมพิมพิชญานี่มักจะมาถูกที่ถูกเวลาเหมือนบอลตบของสาวบีมนี่มั่นใจได้นะทุกคนสังเกตไหมว่า บีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์แม่นนะคือลูกมุดลงเส้นแทบจะทุกลูกคือเฉียบอะและสุดท้ายนะสาวไทยก็ชนะอินโดนีเซียในเซตแรกค่ะด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามปิดเซตนี้เซตแรกด้วยสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์อีกแล้วขอชมสาวบีมเยอะหน่อยนะชอบแต่ทำให้เห็นเลยนะคะว่าเหนื่อยนะพอคะแนนมันสูสีกันพอคะแนนมันเท่ากันมาตั้งแต่กลางเซตจนมาถึงท้ายเซตอะทำให้สาวไทยอะเหนื่อยเพราะว่า มันก็ต้องชนะอะทุกคนแต่ละทีมก็เหนื่อย ดังนั้นก็เราก็ต้องทำคะแนนของเราให้ห่างคู่ต่อสู้ไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เหมือนก็เหนื่อยทั้งคนดูทั้งนักกีฬานั่นแหละค่ะ คนดูก็เหนื่อยมากเหมือนหัวใจมันมันหยุดไปนิดนึง เซตสองเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนชุด เอาทิชากรบุญเลิศลงมานะคะเป็น middle block เอาออมสินสศิภาพรลงมา สุทัตตาเชื้อบูหลิมนะคะและมีเพียวอัจฉราพร คงยศประกบรวมไปถึงมือเซตใช้พรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะ เห็นไหมทุกคนเราจะเห็นเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ ว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธกุลใช้ผู้เล่นแบบเปลี่ยนยกชุดเลยนะ แต่ก็เหมือนว่ามันก็ต้องมีคนที่เป๊ะๆประกบอยู่อ่ะเอออย่างเพียวอัจฉราพร คงยศอย่างเงี้ยในทัวร์นาเมนต์นี้สังเกตนะคะว่าไทยไม่ค่อยเน้นหน้าบล็อกเท่าไหร่นะ เน้นหัวเสาเส้นสามเมตร คือเน้นการทำ counter attack อย่างเดียวเลยนะ เยอะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าการบล็อกอะนะคะ ก็ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาก็จะมีแต่การทำเกมบุกอะเนาะเหมือนการแข่งแมตช์นี้นะคะ ทางโค้ชด่วนก็ไม่ประมาทอินโดนีเซียจริงๆนะ เพราะว่าเซตเตอร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้พรพรรณ เกิดปราชญ์เลยนะคะ เพราะอินโดก็ประมาทเขาไม่ได้จริงๆทุกคนเหนียว และในช่วงกลางเซตที่สองนะคะ ก็เปลี่ยนตัวเซตค่ะ แล้วก็เป็นรุกหน้าสามแทน เปลี่ยนพรพรรณ เกิดปราชญ์ออกนะคะ แล้วเอายูฟ่าดนพรลงมา ยูฟ่าก็ยังทำผลงานได้ดีนะทุกคน เซตได้แม่น คือเซตแล้วเข้ามือเกมบุกของเราได้ อืม คนทำสกอร์ได้จริงๆอะถือว่า โอ้โห โล่งใจแล้วค่ะสำหรับการเห็นเซตเตอร์ของยูฟ่าดนพร และเซตที่สองนี้นะคะ สาวออมสินศศิภาพรก็เหมือนองค์ลงเลย คือที่จริงการตบของออมสินศศิภาพรนี่หนักมากๆเลยนะทุกคน คือถ้าเซตเข้ามือเป๊ะๆแล้วว่าไหนองค์ลงก็คือ อือหือ แทบจะทุกลูก ในช่วงท้ายเซตที่สองเหมือนอินโดก็ตามไม่ทันแล้วนะคะ ทางอินโดก็ผิดพลาดกันเองเยอะเหมือนกันตอนช่วงต้นเซตมาจนถึงแบบประมาณกลางเซตก็ยังตามได้อยู่นะแบบแต้มต่อแต้ม แต่พอมาช่วงท้ายเซตก็ไม่ทันไทยแล้วค่ะ ไทยก็นำห่างไป ห้าคะแนนเลยนะทัวร์นาเมนต์นี้แอดมองว่าเกมรับของไทยเหนียวขึ้นเลยนะคะ ในช่วงท้ายเซตนี่ไทยปิดไม่ลงคนมีแผลเลยนะคะ ยี่สิบสี่ แล้วนะ แต่ปิดไม่ลงอินโดนีเซียก็นั่นมาฮึดทั้งเกมรับทั้งการป้องกันเกมบล็อกโอ้โหกลายเป็นคะแนนก็มันค่อยๆตีขึ้นมานะคะ เป็น ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบ ทุกคน แต่สุดท้ายก็ทำได้ค่ะ ไทยชนะอินโดนีเซียเซตสองนะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ทุกคน เล่นเอาแฟนๆวอลเลย์บอลเครียดในช่วงท้ายเซตเลยนะ พอมาในเซตที่สามก็เปลี่ยนชุดผู้เล่นนี่ค่ะ เอาใบเตยในที่มากุบแก้วลงมา เอาตัวบุกชัชชุอรโมกศรีลงมานะคะ แต่เซตเตอร์ยังเป็นยูฟ่าดนพรเหมือนเดิม แล้วก็ middle block ก็เป็นทัดดาวนึกแจ้งนะ แล้วก็ประกบด้วยเพียวธราพรคงยศ เซตสามนี่ตัวบุกหนักๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะในทัวร์นาเมนต์นี้ และตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ช่วงหลังๆมาเนี้ยในปีนี้ ลูกเสิร์ฟของสาวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนี่ power jump serve เลยนะ คือ jump serve ทุกลูก และถ้าวันไหนมานี่ อือหือเสิร์ฟเอสจุกๆเลย นี่แหละค่ะ เตรียมลุยอะไรหรือเปล่าเนี่ย มาในช่วงกลางเซตนะคะ สาวอินโดก็ทำผลงานได้ดีนะทุกคน คือคะแนนไทยนำอยู่เพียงสองคะแนนนะคะ สิบห้าต่อสิบสาม เท่านั้น อินโดนี่คือจริงๆ คือประมาทเขาไม่ได้เลย และเกมรับวันนี้เหนียวทั้งคู่เลยนะ ทั้งไทยทั้งอินโด โอ้โห ยิ่งพอเห็นสาวดนพรสินโพเซตมาให้ใบเตยนะที่มากุบแก้วยิ่งอื้อหือเข้าขากันได้ดีจริงๆ คือถ้าบอลแรกสาวไทยมานะ เข้ามือเซตเตอร์ดนพรสินโพจ่ายมาใบเตยนะที่มากุบแก้วนี่เป็นแต้มทุกลูกเปอร์เซ็นต์การทำเกมบุกสูงจริงสำหรับใบเตย วันนี้เกมเสิร์ฟของทางอินโดก็ไม่มานะ คือไม่มาเลยนะคะ เสิร์ฟเสียเยอะมาก และในเซตที่สามนะคะ สาวไทยก็ชนะอินโดนีเซียค่ะทุกคน คือในแมตช์นี้นะคะ ที่แข่งกับอินโดถามว่า เราก็ผิดพลาดให้เขาไหมก็ผิดพลาดนะทุกคน แต่เราก็กลับมาได้ไว ก็ยังคงมาตรฐานนะคะ แล้วก็สิ่งที่พีคในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะ ก็คือการผลัดเปลี่ยนผู้เล่น การสลับตัวผู้เล่นแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามีผู้เล่นทดแทนกันได้มากขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับทีมชาติไทย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แมตช์วันพรุ่งนี้นะ จะเป็นแมตช์สำคัญอยู่นะคะสำหรับสาวไทยนั่นก็คือการเจอกับเวียดนามวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันพรุ่งนี้ ไทยจะเจอกับเวียดนามนะคะ ปิดสนามเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะทุกคน คือประมาณ หกโมงเย็น และคู่ตอนบ่ายจะเริ่ม สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ นั่นก็คือสาวอินโดนีเซียจะแข่งกับสาวฟิลิปปินส์นะคะ พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะ สิบสี่สี่ห้า อินโดฟิลิปปินส์นะคะ และ สิบเจ็ดสี่ห้า สาวไทยปิดสนามกับเวียดนามค่ะ สรุปนะคะ วันนี้ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซตนะคะ สกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า สิบหก นะคะ ทำผลงานได้ดี เซตเตอร์คนใหม่ดนพรสินโพ ทำได้ดีจริงๆนะคะ รวมไปถึงใบเตยนะที่มากุบแก้ว แม่นจริงๆในการตบ ถือว่าเห็นการพัฒนาเซตเตอร์และตำแหน่งอื่นๆของไทยได้มากขึ้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ทุกคนไทยกับอินโดสนุกไหมคะ และเซตเตอร์ยูฟ่ากับหัวเสาใบเตยนะที่มากุบแก้วทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะอ่ะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกทัวร์นาเมนต์ ซีวีลีกวันพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ไทยเจอกับเวียดนามนะคะ ปิดสนาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและพรุ่งนี้นะคะ อินโดนีเซียจะเจอกับฟิลิปปินส์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ห้ามพลาดถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดทุกนัดทุกแมตช์การแข่งขันเลยค่ะเล่าสู่กันฟังค่ะ กดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะ